สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาที่ คุณหมิงเมืองเลยนะครับถ้ำโพธิสัตว์ นะครับ วันนี้เรามาส่งชุด 4x4 นะครับผม เดี๋ยวเราใกล้จะถึงตำแหน่งแล้วนะครับ ที่ส่งมาครับผมเหลืออีก2 กิโลครึ่ง เดี๋ยวมาฟังเพลงคั่นรายการก่อนนะครับผม จาก
เรือสายลมลอยยืนคอยอา
นักร้องประจำวงผมเองนะครับผม
ย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออาย
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปพี่พจน์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีชุด
สายน้ำสั่นสะเทือน
13,500 ค่าส่ง 500 บาทนะครับเกินไว้ก่อนนะครับ
เหมือนน้ำตาที่ดัง
เดี๋ยวผมออกเป็นทางการ
มาไหล อาย
ในช่องพี่พจน์ยโสเลยนะครับผม นี่กับมิกตัวเล็กนะครับเราร้องกันในรถเลยนะครับ
จนนั้น น้องแก่แนมดูทางบ่เห็นไง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ
ใจท้อท้
ขอบคุณครับ
อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา หน้าน้องแฟน
นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่วัดเลยนะครับนะครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ เราห่างหายกันไปช่วงโควิดเนาะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่บ้านของพี่เขานะครับ อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ว่าเสียงตัวนี้ 4x4 จะเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 24,900 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง แค่ 500 ครับผม เดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านพี่เขานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เจอกันหลังโควิด โอเคนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน
เฮียต๋องนากาชินะครับที่เพจของคนยโส ก็ เลยได้ติดตามเลยตัดสินใจนะครับเลือกโปรนี้นะครับเป็นโปรประหยัดโปรสบายกระเป๋า ก็เล็งๆมาหลายๆโปรนะครับแล้วก็หลายๆค่าย ก็มาชอบใจประทับใจตรงที่ว่าการบริการ เฮียท่านเนี่ยถือว่า บริการถึงที่ถึงจุดแล้วก็เอาแบบชนิดที่ว่าความพอใจทดสอบเสียงกันที่หน้าบ้าน แล้วก็แบบว่าถูกใจ ก็ต้องค่อยว่ากันไป ก็นี่เป็นการการันตีถึงการบริการให้กับลูกค้า ก็ถือว่าประทับใจทีนี้เพื่อนๆทราบข่าวก็ มา เลือกโปรเหมือนกันมี2x2 นะครับส่วนโปรนี้เป็น 4x4 นะครับก็กำลังเทสเสียงอยู่นะครับก็อาจจะรบกวนหรือว่าพี่น้องที่ได้ยินเสียงก็อาจจะสงสัยเป็นการเพิ่ม เครื่องเสียงที่จุดทีวีที่บ้านของเรานะครับตอนนี้ทางเฮียป๋องนากาชิกนะครับบินตรงมาจากทางกรุงเทพเลยนะครับมาส่ง มี ถึงแม้ว่าลูกค้า จะสนใจนะครับ
สุดยอดนะครับ
แบบไหนท่านจะเป็นเครื่องสองเครื่องท่านมาได้หมด <laughs> แล้วก็มาตามคำที่ผู้ที่ ตกลงไว้
มิกเซอร์ของเรานะ
นะครับก็ดีใจดีใจมากเลยนะครับที่การบริการถึงที่แล้วก็เป็นกันเอง นะครับแล้วก็พูดคุยโอ้รู้สึกว่า ไม่เคยเห็นหน้าได้ยินแต่เสียงนี่ได้มาสัมผัสตัวตรงๆตัวเป็นๆ
<laughs> ขอบคุณครับ
ถึงหน้าบ้าน
ขอบคุณครับ
ก็ได้คุยกันตั้งแต่ทางโทรศัพท์นะครับก็วันนี้เป็นวันที่สดชื่นที่สุดนะครับดีใจ
ถูกจิ ไม่ได้นอนเลยนะครับ
ก็ พูดเฮียท่านก็เดินทางแบบไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอน
เมื่อคืนผมก็ลุ้นเหมือนกัน ไม่ค่อยจะได้นอน
ครับ
ก็ลุ้นตั้งแต่จ้องตั้งแต่หน้าไลน์ว่า
นอนไม่หลับเลย
จ้องตั้งแต่ก็เห็นแต่ข้อความเดิมๆคุ้มค่าที่สุด
คุ้มค่าเนาะ มาเจอกันแล้วครับผม
คุ้มค่ามากเลยครับผม
ครับขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เนาะช่องเราด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เพจของคนยโสนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ดีใจมาก
นะครับต้องกราบ จริงๆนะครับกราบขอบคุณลูกค้าที่นะครับที่ติดตามช่องพี่พจน์ยโสช่องผมนะครับ ช่องต๋องเลยนะครับตรงนี้นะครับถือว่าจะเป็นช่องของผมเลยก็ได้นะครับแต่ก็ช่วยๆกันไป พี่น้องนะครับที่ขายเพื่อนๆที่จะขายเครื่องเสียงราคาถูกแล้วเสียงดีๆเข้ามานะครับ กับพี่พจน์ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าของผมดังดีนะครับเพราะผมไม่ได้บอกว่าลูกค้าเป็นคนพูดนะครับพี่พจน์ยังไงก็ 13,500 นะครับชุดนี้ 13,500 บาทค่าจัดส่ง500ทั่วประเทศโอเคนะครับได้ยินชัดเจนนะครับ 13,500 บาทค่าจัดส่ง500ทั่วประเทศตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปถึงเมษา นะครับผม โอเคใครเร็วใครได้นะครับผมบอกได้เลยรีบสั่งกันเลยนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่า จะมีอะไรบ้างนะครับเรามากับพี่พจน์ยโสเลยนะครับ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนขอให้ช่วย
เบส15 นิ้ว2ใบนะครับ
บาปที่ใครทำเจ็บที่ใครโดนนี่พ้นความสวยฐานะที่ยัง
กลาง 12 นิ้ว 2ใบ กลาง2ใบนะครับเบส15 2ใบ power 1000 คูณ 1000 1ตัว pre 1ตัวนะครับตัวนี้นะครับเอาไปเลยนะครับข้างหลังผมแถม Speakon แบบนี้ให้เลยนะครับลูกค้าทั่วประเทศนะครับเข้ามาดูนะครับรีบสั่งกันได้เลยนะครับผมตัวนี้ผมแถม Speakon ให้นะครับ ผมเสียงดีไม่ดีนะครับถามแม่ดูเสียงดีนะแม่สุดยอดนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ตุเบ สาธุสาธุ สาธุ โคโยตีคือเปลี่ยนสูตรเนาะบาดนี้เนาะ คือใส่ขาเหย้าวะ
ถามเจ้าของถูกใจนะครับ เรื่องเสียงปรับจูนได้เลยนะครับ ตรงนี้
อยากได้ตัวนั้นนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ที่ไรทำไปอย่างนี้เขาต้องเปลี่ยนกัน
โคโยตีใช่ไหม
ครับ
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญฉันจนขึ้นคอสมเลขพันล้านที่ข้อมือขวา
ตัวนี้เอาไว้ในบ้าน ดังหนวกหูมากๆเลยอยู่แล้วนะครับ ในอนาคต พี่อยากได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมตัดราคาชึบๆๆนะครับ แล้วเท่าของพี่เขาเลย ผมไม่ได้คิดอะไรมากมาย อยากจะเพิ่มก็คือเดี๋ยวผมตัดราคาให้เลย นั่นแหละครับ
ได้ยิน